สวัสดีครับนักเรียนสายชั้นป .หก ทุกๆคนนะครับผมหลังจากที่เราห่างหายจากการฝึกซ้อมนะครับใน line dance ในจังหวะ party dance นะฮะเพราะว่านักเรียน ติว โอเน็ตนะฮะแล้วก็คุณครูวันนี้จะมาทวนท่าให้กับนักเรียนนะครับเป็นท่าที่หนึ่ง มีจังหวะด้วยกันอยู่สามจังหวะนะครับถ้าพร้อมแล้วไปดูคุณครูกันเลยครับผมอ่ะดูนะครับ อ่าย่ำเท้าแปดครั้งเริ่มหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดหนึ่งสองสามหกห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ดสิบสองสิบสามสิบสี่สิบห้าสิบหก อ่ะแค่นี้นะครับซึ่งนักเรียนก็ได้เรียนไปแล้วแล้วก็คุณครูมาทวนท่าให้หวังว่านักเรียนจะนำไปปฏิบัติแล้วก็ส่งเป็นคลิปวิดีโอมาให้คุณครูดูด้วยนะครับอ่ะสำหรับวันนี้ไว้แค่นี้เจอกันใหม่ในคาบต่อไปนะครับขอบคุณมากครับนักเรียนทุกคนสวัสดีครับ